สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษของวันที่นะครับของวันที่ 13 มีนาคม 2568 นะฮานอยพิเศษนี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับมีให้ชมทุกๆวันทุกวันนะครับ ออกเวลา 5 โมงเย็นนะครับ5 โมงเย็นของทุกวันทุกวันนะ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันนะครับ ครับเอามาชมกันเลยดีกว่านะ วันที่ 13 นะครับ มีนาคม 2568 ครับ จดเลยนะครับจดเลยฮานอยพิเศษเป็น 2 กับ 3 นะ 3553 3663 3773 3883 3993 2552 2662 2772 2882 2992ครับ ถ้ายังช่วยหน่อยหายปวดหลังแล้วล่ะแต่ต้องระวังไม่ให้อยู่ อริยบทเดิม จะไม่อยู่นิ่งๆว่ากันเถอะจะล็อกแรกล็อกแรกอยู่อย่างนี้ ทั้งวันกลางคืนก็นอนหลับก็อยู่อย่างนี้แหละ ก็เป็นแรกอย่างนี้นอนหลับ ตื่นขึ้นมาก็อย่างนี้ เขาเรียกว่าคนเสียเส้นแล้วอย่างนี้ เขาเรียกว่าเสียเส้นประสาทขึ้นแล้ว อยู่อย่างนี้ตลอดเวลา บุคลิกดีมากเลย จดไปนะครับอันนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปกินยาก่อน โชคดีโชคดีนะครับสวัสดีครับ